ของการเงินกันบ้างค่ะคุณผู้ชมค่ะการฝากเงินเงินออมเนี่ยมีอยู่ธนาคารหนึ่งวันนี้เดี๋ยวจะนำไปดูกันนะคะหลายคนบอกว่าเฮ้ยน่าสนใจอ่ะเพราะว่าฝากเงินกับธนาคารได้ดอกเบี้ยเท่าเทียบเท่ากับการฝากประจำเลยค่ะ อ่ะใครสนใจหันมาทางนี้เลยค่ะคุณผู้ชม จี เอส บี หรือว่าธนาคารออมสินค่ะเขาออกมาตรการที่หลายคนฟังแล้วอู้อยากจะฝากเงินขึ้นมาทันทีเลยค่ะโดยคุณวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินบอกว่าตอนนี้ธนาคารได้นำนวัตกรรมทางการเงินครบวงจรเข้าร่วมงานมหกรรมการเงิน Money Expo สองพันยี่สิบ ครั้งที่ ยี่สิบ ค่ะโดยมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นไฮไลท์ของทางธนาคารก็คือเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ หนึ่งศูนย์เจ็ด
ครับ
ระยะเวลาในการฝาก หนึ่งร้อยเจ็ด วันเท่านั้นค่ะให้ดอกเบี้ยสูงเฉลี่ยเทียบเท่ากับเงินฝากประจำ สามจุดห้าสอง ต่อปี สูงมากนะคุณผู้ชมผู้ใดสนใจนะคะสามารถรับใบจองสิทธิ์ได้ภายในงานจำนวน
ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อย สิทธิ์เท่านั้นค่ะเพียงแค่เปิดบัญชีขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทก็สามารถเปิดบัญชีได้ทั้งในงานหรือที่สาขาใดก็ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมถึง หนึ่ง พฤศจิกายนนี้นะคะโดยผู้ฝากต้องใช้บริการโมบายแบงกิ้งหรือว่าไมโม
อืม
และบัตรเดบิตของธนาคารออมสินเนี่ยควบคู่กันไปด้วยด้านโปรโมชั่นเงินกู้สินเชื่อเคหะอ้าวใครจะผ่อนบ้านซื้อบ้านมาทางนี้ค่ะคุณผู้ชมสินเชื่อเคหะซื้อบ้านผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หนึ่ง ปีสำหรับผู้ที่กำลังตัดสินใจซื้อที่อยู่อาศัยปลูกสร้างต่อเติมซ่อมแซมหรือรีไฟแนนซ์ก็ได้
อืม
อ๋อน่าสนใจมากคุณผู้ชมอัตราดอกเบี้ยปีแรกคงที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เปิดให้จองสิทธิ์แล้วนะคะวันที่ ยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นวันนี้ วันที่ สิบสี่ นะเหลืออีกหนึ่งวันนะคะคุณผู้ชมเวลา
ครับ
สิบหกนาฬิกาหรือว่า สี่โมงเย็นวงเงินสินเชื่อรายละไม่เกิน สาม ล้านบาทมีสิทธิ์จำนวนจำกัดรีบไปให้ไวเลยค่ะนอกจากนี้ยังมีสินเชื่อธุรกิจนะคะ จี เอส บี Smooth Biz Plus เป็นเงินกู้ระยะสั้นและก็ระยะยาวเพื่อเป็นทุนหมุนเวียนในกิจการวงเงินกู้ หนึ่ง ล้านถึง หนึ่งร้อย ล้านบาทค่ะพิเศษสำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพค้าขายอิสระผู้ที่มีรายได้ประจำที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ตอนนี้รายได้ลดลงหรือว่าขาดรายได้สินเชื่อเสริมพลังฐานรากวงเงินกู้สูงสุดรายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาทอัตราดอกเบี้ยเพียงแค่ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนระยะเวลาการผ่อนชำระเงินกู้ไม่เกิน สาม ปีไม่ต้องมีหลักทรัพย์ไม่ต้องมีบุคคลค้ำประกันแล้วก็ยังปลอดการชำระเงินต้นและดอกเบี้ย หก เดือนแรกอีกด้วยค่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะโทรไปได้เลยถ้าใครไม่สะดวกไปที่งานนะคะหมายเลข หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ของธนาคารออมสินหรือว่าจะเดินตรงเข้าไปที่บูธธนาคารออมสินที่งาน Money Expo สองพันยี่สิบ ที่เมืองทองธานีได้เลยไม่น่าพลาดจริงๆนะคะ
ครับ
อืม
อืม เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวนะฮะช่วง